คลิปแบบนี้ตัดต่อง่ายมากๆ เพียงเพื่อนๆดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า เดี๋ยวไปดูวิธีการถ่ายคลิปกันก่อนดีกว่าค่ะ
ทำไมไม่เปียกวะ เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องแล้วถ่ายคลิปตามนี้ได้เลยนะคะ อุปกรณ์ที่เพื่อนๆต้องใช้ก็คือกะละมังนะที่มีน้ำอยู่เต็มกะละมังเลยนะ แล้วเพื่อนๆถ่ายคลิปตามนี้ได้เลยจ้า สาม สอง หนึ่ง เริ่ม หลังจากนั้นเพื่อนๆถ่ายแบบนี้ค่ะ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม อุ๊ย ทำไมไม่เปียกวะ เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า
ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆนั่งเก้าอี้แล้วกำลังลุกขึ้นไปสาดน้ำค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก เลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อน คลิปจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างค่ะ กดค้างที่คลิปแล้วลากไปด้านหน้าสุดได้เลย จิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชัน Mask เลือกแนวนอน ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่เส้นสีเหลืองค่ะ แล้วหมุนตามคลิปได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆกำลังจะสาดน้ำแล้วน้ำกำลังจะโดนตัวเราค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วเลื่อนหาฟังก์ชันตรึง เลยคลิปตรึงไปจะมีจังหวะที่เพื่อนๆสาดน้ำลงถึงพื้นค่ะ จิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก จิ้มที่คลิปเล็กๆที่เราแบ่งฉากเอาไว้ค่ะ เสร็จแล้วใช้นิ้วสองนิ้วจิ้มที่พื้นที่ว่างๆค่ะ แล้วขยายออก เลื่อนเคอร์เซอร์มาไว้ตรงต้นคลิปแล้วกด keyframe เลื่อนหาฟังก์ชัน Mask ค่ะ กดค้างที่เส้นสีเหลืองค่ะ แล้วลากหนีน้ำออกมาค่ะ ให้เห็นน้ำเต็มๆ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าเล็กน้อยค่ะ กดค้างที่เส้นสีเหลืองแล้วลากหนีน้ำออกมาอีกค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าอีกเล็กน้อยค่ะ กดค้างที่เส้นสีเหลืองแล้วลากหนีน้ำออกมาอีกค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าอีกเล็กน้อยค่ะ กดค้างที่เส้นสีเหลืองแล้วลากหนีน้ำไปอีกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียงและบันทึกคลิปวิดีโอเอาไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ